แรงที่สุดอะก่อนที่จะมาอัดเนี่ยอัดคลิปเนี่ยคือจำได้เหตุการณ์หนึ่งเลยว่าเคย โดนขู่ฆ่า ตอนนั้นคือ stream เกมมันเป็นเกมแนวแบบเล่นเป็นทีมเวิร์กอะไรเงี้ยเราเล่นอยู่กับทีมเดียวกันที่เขาแบบเหมือนไม่พอใจ skill การเล่นเกมของเราใช่ไหมเขาก็จะเริ่มพิมพ์มาแหละแล้วเหมือนเขารู้จักเรานะเหมือนแบบเคยไปดูช่องเรามาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็รู้จักแล้วก็แบบกูรู้ที่อยู่มึงอะไรเงี้ยอย่าให้กูรู้อย่าให้กูเจอนะอะไรเงี้ยกูจะยิงอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นคือไม่บอกใครเลย
แรงมาก
แม้แต่เพื่อนสนิทแม้แต่ใครก็ไม่บอกเพราะว่าแบบแต่ว่าเรื่องมันผ่านมานานแล้วเขาก็ยังไม่ ตอนนั้นคือแบบปล่อยเลยไม่โต้ตอบไม่อะไรนั้นแต่ถามว่าอ่านแล้วมันหดหู่ไหม คืองงมากว่าเราไม่รู้จักคนนั้นด้วยซ้ำแบบไม่รู้เลยแม้แต่ชื่ออ่ะอันนั้นคือกลัวสุดแต่ก็ถามว่ากลัว 100% ไหมก็ไม่เพราะไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าถ้าเกิดเขาจะทำเขาคงทำนานแล้วนะเขาเรียกว่าไงพื้นฐานการโดนบูลลี่อะไรเงี้ยการโดนแบบด่ามาเยอะด่าถึงแบบโอ้โหด่าถึงบุปการีด่าแบบ น่าเกลียดอะโดนมาเยอะไงเรื่องพวกนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบ โดนถึงโดนขู่ฆ่าอะไรเงี้ยก็รู้สึก ว่ามันแบบไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นอะ